สวัสดีครับพวกผมช่างโรจน์ ปราจีนนะครับ กรณีลูกค้ามาเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับไม่จบไม่สิ้นครับคันนี้นะครับผม ก็ มันควันไหลครับคันนี้ห้าสามนะครับผมควันไหล เดี๋ยวลูกค้าทำห้าสามไปนะครับ ก็เราจะมาแก้วาล์วหลายวันแล้วก็ไม่ได้แก้นะครับก็มา รอบนี้ควันไหลเรามาดูอาการกันครับว่า อ่าจะเป็นที่ซิงเกิลวาล์วหรือว่าลูกเบรกนะครับเพราะว่าคันนี้มีปัญหานะครับจากน้องๆครับรถทำรถนะครับก็ เกลียวตัวนี้มันรูดนะครับ ตั้งวาล์วบ่อยจัดนะครับเกลียวรูดนะครับ อ่ะมาฟังเสียงกันนะครับผม ให้ไปกุญแจด้วย ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าครับแต่ว่าข้างนอกนี่ เวลาเบิ้ลแล้วควันออก ตามคันเร่งครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มันเป็นที่อะไรนะครับผมไปไปดูกันครับ มาครับมาดูกันนะครับรื้อเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยครับผมกล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับดูใหม่ เรียบร้อยครับผม ลูกแตกครับกำลังอัดเยอะเกินไปนะครับผมตัวนี้ครับเป็นลูกห้าสิบสามนะครับ ลูกห้าสิบสามมิลนะครับเป็นลูกเอ่อของ ที เอช ที นะครับ ของไต้หวันนะครับผมสั่งมาจากพี่ตั้มบางพีนะครับตัวนี้ลูกนี้ใช้ดีนะครับ เบรกไปนะครับลูกเบรกนะครับ พอดีว่า เป็นวาล์วเดิมนะครับมันไม่ไหวครับผมลองนะครับมันไม่ไหวครับ พอดีลูกค้า เอาไปใช้งานด้วยนะครับพอดีว่า เขาต้องรถใช้งานนะพอดีไม่ได้เปลี่ยนวาล์วเอาใช้กับเอาไปใช้ก่อนก็เลยต้อง นี่ครับใส่ไปก่อนพอใส่ไปครับเรียบร้อยครับ กำลังเยอะไปครับสำหรับน้องๆนะครับสำหรับใครที่ใส่แหวนสูงลูกหัวนูหัวนูนนะครับ มันต้องแมทนะครับแมทกันนะครับกับวาล์วนะครับผม พอไล่กำหมัดรถได้เยอะนะครับสำหรับใครที่มีตัววัดก็ดีไปนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัววัดนะครับ พอใส่ลูกหัวนูนแหวนสูงนะครับ ไปขี่นะครับระเบิดนะครับระเบิดอย่างนี้ครับไม่เห็นนะครับดูร่องแหวนนะครับระเบิดทิ้งครับ ตอนแรกผมมาคิดว่า ซีลกั้นวาล์วรั่วไม่ใช่ครับรื้อมาไม่ใช่นะครับต้องถอดเสื้อมาดูเรียบร้อยครับ คว้านใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ วาล์วนะครับ ไอดีเสียไม่เป็นไรครับแต่ว่าหลอดวาล์วหลวมครับไอเสียนะครับหลอดวาล์วห้ามให้หลวมเปลี่ยนวาล์วใหญ่ไปเลยนะครับทีเดียวเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับตัวนี้ มาดูเสื้อกันนะครับ เสื้อลูกค้านะครับ เป็นรอยนิดๆครับเป็นรอยนะครับ อ่าเห็นไหมครับรอยดำๆนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดู ก้านเกินไม่เป็นไรนะครับผม ปกตินะครับไม่คอนไม่อะไรนะครับ ไม่คอนไม่อะไร เพิ่มเติมก็มีคว้านอันนี้ก็มีคว้านมีวาล์ว เจ็ดยี่สิบสามนะครับแล้วก็ ไล่ใหม่ครับ สำหรับใครสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับรถมีปัญหาสำหรับลูกค้านะครับรถที่มีปัญหานะครับหรือว่า ถ้ารถไม่จบนะครับ ก็สามารถคำแนะนำได้ครับผมไม่ค่อยเก่งครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่ว่าประสบการณ์ค่อนข้างที่จะมีอยู่ ไล่รถบ่อยนะครับ ไล่รถบ่อย ก็เลย ค่อนข้างที่จะรู้ปัญหารถนะครับว่ามันเป็นอะไรอย่างนี้ครับลูกค้าควันไหลมานะครับอาจจะคิดว่าเออ พวก สปริงวาล์วนั่งหรือเปล่าหรือว่า แคมยกสูงเกินไปนะครับไปชนกับ ซีลกั้นวาล์วนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ครับรื้อมาไม่ใช่นะครับก็เจอปัญหาครับ ลูกระเบิดนะครับผม ก็อย่าลืมวันนี้ YouTube ก็เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่ม ขยับไปนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับก็มีเวลามากขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับก็อาจจะลงคลิปบ่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ทาง YouTube นะครับหรือว่าทางแฟนเพจช่างโรจน์ปราจีนนะครับ ก็ตามผมได้ทองทั้งสองช่องทางแล้วก็ TikTok นะครับ TikTok TikTok นะครับ TikTok อย่าลืมนะ TikTok ด้วยนะครับมี TikTok นะครับผม TikToker นะครับช่วงนี้ก็อาจจะลงบ่อยๆนะครับแต่จะลงแค่นาทีเดียวนะครับ มาติดตามทาง เพจ ช่างโรจน์ปราจีนดีกว่าครับหรือว่า YouTube นะครับช่างโรจน์ปราจีนนะครับผมก็ ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับคันนี้ครับก็ เดี๋ยวเสร็จนะครับผมก็จะมาลง G ให้ดูนะครับว่า อ่า วิ่งได้กี่ G นะครับหรือว่า หน้าไมล์ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับผม